สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนฤมล ณ พัทลุง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ อาศัยอยู่เขตลาดกระบัง จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนสตรีทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ จบด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดห้าสี่ ค่ะ กิจกรรมนะคะที่เคยทำในรั้วมัธยมนะคะก็คือ เคยเป็นรองประธานสภานักเรียนฝ่ายวิชาการค่ะ มีหน้าที่คอยช่วยเหลือคุณครู แล้วก็ เอ่อประสานงานระหว่างคุณครูกับเพื่อนๆในโรงเรียนค่ะ แล้วก็คอยจัดกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียน กิจกรรมต่อไปนะคะก็คือ แข่งขันทักษะวิชาการโครงงานคณิตศาสตร์ สาม ปีค่ะ ได้เหรียญทองชนะเลิศระดับประเทศมาค่ะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะก็คือแข่งขันไซโชว์วิทยาศาสตร์ค่ะ หลังจากที่จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ ดิฉันก็ได้เข้าศึกษาต่อที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมอาหารค่ะ กิจกรรมนะคะที่เคยทำในรั้วมหาลัยนะคะก็คือ หนึ่งนะคะ เคยทำ project based learning ค่ะ ก็คือเป็นการคิดค้น product ขึ้นมาใหม่นะคะ กลุ่มของดิฉันนะคะได้ทำเป็นเอ่อ Pineapple Sparkling Water ค่ะ เป็นเครื่องดื่มน้ำผลไม้ที่อัดน้ำโซดาค่ะ ไปแข่งขันนะคะได้รางวัลเอ่อรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะก็คือเป็น ที เอ ค่ะ เป็นพี่ ที เอ นะคะ วิชาแอปพลิเคชันค่ะ ก็คือคอยประสานงานเอ่อรุ่นน้องกับอาจารย์ค่ะ คอยช่วยเหลืองานอาจารย์ แล้วก็คอยดูแลน้องๆในห้องเรียนคอยช่วยสอนค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะก็คือเป็นการทำโปรเจกต์จบค่ะ โปรเจกต์จบของดิฉันนะคะก็คือเรื่องเอ่อการสกัดสารโดปามีนจากเปลือกกล้วยค่ะ เป็นการนำขยะที่เหลือทิ้งจากโรงงานนะคะ เป็นการนำเปลือกกล้วยจากโรงงานเนี่ยมาทำเป็นเอ่อสารโดปามีนค่ะ และอีกทั้งนะคะยังมีประสบการณ์ภายนอกรั้วมหาลัยค่ะ ทั้งมีการไปเยี่ยมชมโรงงานต่างๆ ดูกระบวนการของการทำงานโรงงานโออิชิเป็นต้นค่ะ ส่วนตัวนะคะดิฉันเป็นคนที่เข้ากับผู้อื่นได้ง่ายค่ะ เป็นคนร่าเริงแล้วก็แจ่มใสค่ะ สามารถทำงานร่วมกันเป็นทีมได้ แล้วก็ทำงานภายใต้แรงกดดันได้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ดิฉันหวังว่าดิฉันจะนำความรู้ความสามารถไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้ต่อไปค่ะ